ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ จะมา รีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะคะ ค่ะ เรามารับชมมีดกันเลยค่ะ ค่ะ ด้ามงาฝักไม้ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ งาฉ่ำนะคะ ค่ะ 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 เรามา ชมใบมีดกันนะคะ ค่ะ ใบมีดสวยค่ะ เหล็กเก่าโบราณโบราณค่ะ ลายหน้าเกี้ยวนะคะ ค่ะ งาฉ่ำสวยมากเลยค่ะ ค่ะ ดำและกันแน่นค่ะ สวยงามค่ะ ท่านไหนที่มองหาก็ ทักทายกันมาได้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สนใจทัก ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอ ขอขอบพระคุณค่ะ